ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยวันที่ 23 มีนาคม 2563 Action ทำบุญได้บุญแล้วรักคุณจะได้อะไรหิวหิว <laughs> ก็สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2563 ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมมองหน้าจอนะครับนึกว่าตอนดึกนะครับก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> คือผมเปิดแสงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบ สบายตานะฮะท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ฮานอยวันที่ 23 มีนาคม 2563 นะครับแต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามก็กดติดตามกันไว้ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่สำคัญนะครับก็ขาดกันไว้ไม่ได้เลย @359SBOBET นะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล โอเคนะครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ช่วงนี้นะฮานอยเมื่อวานก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อวานผลออกอะไรครับท่านผู้ชม 0 0 2 4 6 0 นะครับ ก็คือว่า หลักร้อยครับ <laughs> หลักร้อยมานะครับมา2นะฮะแต่ถือว่าหลุดนะฮะท่านผู้ชม ถ้า ก็ถือว่าหลุดนะครับท่านใดที่ดูคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องดูแลรักษาตัวเองดีๆนะครับเพราะ จากกรุงเทพนะครับพี่ๆหลายๆท่านจากกรุงเทพก็เดินทางกลับ ต่างจังหวัดนะฮะท่านผู้ชม ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ วันที่ 23 มีนาคมนะครับ63ฮานอย ได้อะไรกันบ้างครับตัวเด่นตัวแรกคือ1นะฮะ ตัวต่อมาคือ5 1 5 1 4 1 3นี่นะครับ ต่อมา5นะครับท่านผู้ชม5 2 5 3 5 0 1 9 5 4หลังจากนั้นเรามาดู3ตัวกันนะครับ9 1 5 9 1 4 9 1 3 เหมือนเดิมครับหลักร้อยผมให้ไว้1นะครับหลัก10หลักร้อยผมให้ไว้9หลัก10ให้ไว้1นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือฮานอยธรรมดานะครับ แล้วก็เรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าฮานอยพิเศษนะครับได้อะไรกันวันนี้ และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมก็งดออกจากบ้านบ่อยๆนะครับก็อยู่แต่บ้านเหมือนผมก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีกล้องไม่โฟกัสนะท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับพอดีเมื่อกี้ไม่โฟกัส นี่นะครับเรามาดู ฮานอยพิเศษกันต่อเลยนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษนะฮานอย พิเศษ วันที่23นะครับมีนาคม63ก็ตัวเด่นแรกนะครับก็ผลอะไรท่านผู้ชมไปดูเอานะท่านผู้ชม <laughs> ก็ปรับเปลี่ยนกันบ้างครับให้ท่านผู้ชมลุ้นกันบ้างนะฮะ98 90 91ถ้าวันนี้ฮานอยพิเศษผมวิเคราะห์ไม่เข้าต้องเป็นคุณเอกวิเคราะห์แล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็มีเข้ามีหลุดฮานอยพิเศษหลุด3วันติดเลยนะฮะ วันนี้เรามาแก้มือกันอีกสักวันหนึ่ง08 07 05นะครับ ปิดด้วย93 97เรามาดู3ตัวกันครับท่านผู้ชม3ตัว498 490 491เหมือนเดิมครับหลักร้อยเป็น4นะครับหลัก10คือ9นะฮะถ้าท่านผู้ชมชอบก็สามารถวิเคราะห์ตามกันไปได้นะครับที่สำคัญนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือฮานอยพิเศษนะฮะอันนี้คือฮานอยธรรมดานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็สามารถจดตามกันไปได้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ